Puk Channel นะคะ วันนี้เราก็มาแพ็คขนมกัน เพื่อจะ ไปแจกเด็กๆในวันฮาโลวีนที่จะถึงวันที่ 31 นี้นะคะ นี่ค่ะขนมเยอะแยะเลยขนมทอฟฟี่ ตอนนี้เราแพ็คเสร็จไปแล้วหนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุง อันนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนเราก็ คอยทำไว้แจกเด็กๆ เวลามาเคาะประตูบ้านตอนกลางคืนนะคะ เราก็เลยช่วยกันใส่ถุง ถุงหนึ่งก็เยอะอยู่นะคะ ประมาณ 5-6 ชิ้น นี่ค่ะ ตอนนี้ถุงที่2นะคะ ถุงแรกนี่อยู่บนบ้าน ถุงหนึ่งก็ ประมาณนี้ นี่จ้ะ มันก็จะเป็นพวกช็อกโกแลต ลูกอม ก็ปะปนกันไปนะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นเทศกาลของอังกฤษนะคะ เขาก็จะ แจกเด็กๆ เพื่อที่ว่าเด็กๆมาเคาะประตูบ้านการเป็นเทศกาลของเขาอะนะคะ ส่วนบ้านเราก็จะเป็นลอยกระทงเดือนหน้าเนาะ เดือนตุลานี่ก็ ออกพรรษา ถ้าต่างประเทศก็จะเป็นฮาโลวีนจูเนียร์ทำท่าผีใช่ลูก
ป๊าป๊า
อ๋อจูเนียร์ทำท่าผี
Them? Where they all gone?
เนี่ยอีท ก่อน
Did you eat them?
Yeah.
Oh my God.
ไหนทำท่าผีแห่ก่อน แห่ใส่กล้องทำฮะ ฮาโลวีน <laughs> ไหนอีกทีนึง โชว์อีกทีฮาโลวีนทำไง <laughs> เราก็ทำแจกอย่างนี้ทุกปีนะคะ
ป๊าป๊า
เราจะทำแจกเด็กๆอย่างนี้มาทุกปีเลย
Oh!
ทุกปีแล้ว
Squash all the chocolate.
นี่นะ ก็ใส่เข้าไป บ้านนี้จะให้ของเยอะนะคะ บ้านนี้จะให้ของเยอะสุด ถุงหนึ่ง 5-6 ชิ้นเลย ดูอย่าเล่นลูกเละหมดนะ ดูช่วยหมามีทำปะเนี่ย ฮะ พอแล้ว พอแล้ว อันนี้พอแล้ว ใส่อย่างอื่นลูก โอเค โอเค ก็เดี๋ยวไว้ ดูเดี๋ยวพาไปดูการแต่งบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เพลงก็ต๊อปไปก่อนก็ได้ลูก อันนี้ก็แต่ง กรุบกริบกรุบกริบนะคะ น่ารักน่ารักไม่ได้แต่งอะไรน่ากลัวเยอะแยะนะคะ นี่จ้ะ ของเรา เดี๋ยวมีหน้าบ้าน หน้าบ้านก็ อะไรลูกจู หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> แค่แปะ นี่ค่ะ ก็กรุบกริบ อันนี้เดี๋ยวนะผีนี่ยังแต่งไม่เสร็จนะคะ จูยังไม่ได้ใส่รองเท้าไม่เอาออกมานะลูก เนี่ยจ้ะไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะจ๊ะ บ้านนี้วันฮาโลวีนแจกแต่ขนมอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรนะคะ ไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรนะคะ นี่ค่ะ แค่มี แมงมุมใยแมงมุมมาเกาะนิดหน่อยนะคะ บ้านเราไม่น่ากลัว ไปลูกแมงมุมหล่นหนูเอาไปเกาะไว้ตรงนู้น เร็ว เร็ว ไปเร็ว ปิดประตู มามีปิดประตูก่อนเร็ว นี่จ้ะกรุบกริบนิดหน่อยนะคะ บ้านนี้มีแค่นี้ ไม่แต่งเยอะนะจ๊ะ โอเค bye bye ไปแล้วค่ะอ่ะสวัสดีครับก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye bye ครับสำหรับฮาโลวีนมีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ